ถ้าแปลงไหนที่มันลดเยอะไปเราก็ ปิดไว้เนาะ เพราะว่าน้ำมันเอียงนะคะ ทางนี้ก็จะน้ำเยอะทางนู้นก็จะ ขาดน้ำ ปึ๊บ ไหนดูสิ ทางนู้นก็แห้งน้ำ ทางนี้มีน้ำ แต่ฝั่งทางนี้มันก็พอดีเนาะ ฝั่งทางนี้มันก็พอดี ฝั่งทางโน้นมันก็ขืนน้ำไป เดี๋ยวเอาหินใส่ก่อน อึ๊บ ปิดน้ำไว้สักหน่อย เออ เอาหินมาปิดไว้ ถ้าน้ำเยอะมันก็จะมีปู โอ้ย เดี๋ยวไปตามหาแว่นก่อนเด้อ เมื่อคืนนี้แว่น มันหล่นตรงไหนไม่รู้ อู้หอย ข้าวก็งามไวนะ ต้นกล้ามันงามเนาะ ต้นกล้ามันงาม ข้าวก็เลยงามไว ว่าไงคะ จำปา คุณออยบ้านใหญ่นะคะ นี่แหละจะมาเอา หญ้าตรงนี้แหละ จะได้เดินไปหาหญ้าสะดวกนะพี่ยูโร เมื่อคืนนี้แม่ดามาเอาออกเนาะ เอาหญ้าออก เพราะว่าตรงนี้มันรกนี่ หญ้าคางามขนาดเลย เดี๋ยวจะมาเอาออก นี่แหละที่แม่ดามาขุดเมื่อคืนนี้ แล้วแว่นก็หลุดหายไป ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหนนะเนี่ย เดี๋ยวต้องรื้อหากันแล้ว เดี๋ยวหาแว่นก่อนนะคะ นี่แหละ มันหลุดตรงนี้แหละ ดูมันจะตกตรงไหนนะ หาแว่นก่อนนะคะ โอ้ เจอแล้ว ดีนะที่ไม่เหยียบแตก นี่ ดีนะที่ไม่เหยียบแตกนะเนี่ย นี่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 เห็นแล้วเจอแล้ว แว่นตา หล่นเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อน เดี๋ยวเราค่อยเก็บไปอ่า เดี๋ยวเราค่อยเก็บไปเผาเนาะ แล้วก็เราก็มาเอาออกอีก เหลืออีกครึ่งนึงนี่ เวลาเดินไปเดินมาจะได้สะดวก แล้วก็จะปลูกอะไรนะ ปลูกมะละกอ ปลูกอะไรก็ได้ ปลูกที่เรากินได้ อย่างสับปะรดแม่ดาปลูกปีที่ผ่านมาก็สวยแล้วนี่ เดี๋ยวเอาหญ้าออกนี่ก็สวยแล้วนี่สับปะรดนี่ เราก็จะเดินมาก็ได้มีสับปะรดเก็บไปกิน